ชีวิตมันเหมือนติดล็อก ทำอะไรก็ไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่ใจหวัง เหมือนมีพลังบางอย่างคอย ดึงคอยรั้งไม่ให้เราไปข้างหน้า วันนี้ เราจะมาเปิดความลับที่พระพุทธเจ้า ท่านได้ค้นพบเอาไว้ เป็นวิธีดึงพลังพิเศษที่ซ่อนอยู่ในตัวของทุกคน พลังที่จะทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่น่าเชื่อ เหมือนได้เกิดใหม่พบแต่สิ่งดีๆ หลายคนอาจจะสงสัยพลังที่ว่านี้มันคืออะไร แล้วจะไปดึงออกมาได้อย่างไร คำตอบนั้นมันง่ายกว่าที่ทุกคนคิด และมันก็ซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราทำกันอยู่ทุกวัน ทุกเวลาทุกนาทีนั่นก็คือลมหายใจของเรานั่นเอง ลมหายใจเข้าลมหายใจออกที่เราทำกันเป็นเรื่องปกติ นี่แหละคือกุญแจดอกสำคัญ ที่จะไขไปสู่พลังอันยิ่งใหญ่ ที่จะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นได้ บางคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องการนั่งสมาธิการฝึกจิตใจให้สงบมาบ้าง แต่รู้ไหมว่าจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้มีที่มาจากอะไร ก็มาจากลมหายใจนี่แหละ ที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามันคือเครื่องมือที่ดีที่สุด ในการเข้าถึงพลังที่แท้จริงของคนเรา ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่พระพุทธเจ้าท่านเลือกการมีสติอยู่กับลมหายใจ หรือที่เรียกว่าอานาปานสติ มาใช้เป็นวิธีหลักในการปฏิบัติธรรมะ เพราะพระองค์รู้ว่าลมหายใจ มันคือสะพานที่เชื่อมระหว่างร่างกายกับจิตใจ มันคือประตูที่จะเปิดไปสู่ความสงบ เปิดไปสู่ความคิดที่เฉียบคม และเปิดไปสู่การรู้แจ้งเห็นจริง ดังนั้นถ้าเราอยากจะดึงพลังที่แท้จริงที่มันซ่อนอยู่ข้างใน ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาที่ไหนไกล แค่กลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเอง เรียนรู้ที่จะใช้ลมหายใจให้เป็นเหมือนเครื่องมือ ในการพัฒนาร่างกาย พัฒนาจิตใจ พัฒนาความคิด แล้วทุกคนจะรู้ว่าพลังวิเศษที่พูดถึงนี้มันไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย แต่มันอยู่ในตัวของเราทุกคนอยู่มาตลอด เพียงแต่ว่าเราไม่เคยรู้เราไม่เคยสังเกตเท่านั้นเอง แล้วทำไมลมหายใจธรรมดาธรรมดา ถึงกลายเป็นกุญแจไขรหัสความลับจักรวาลไปได้ มันมีอะไรที่มากกว่าแค่การหายใจเข้าออกหรือเปล่า ลองคิดตามง่ายๆ เวลาที่เราโกรธหรือว่าตื่นเต้นมากๆ ลมหายใจของเราจะเป็นยังไง มันจะเร็วและแรงใช่ไหม แต่ในทางกลับกัน เวลาที่เรามีความสุขรู้สึกผ่อนคลาย ลมหายใจของเราก็จะช้าลงลึกขึ้น และเป็นจังหวะสม่ำเสมอ นี่คือหลักฐานง่ายๆที่บอกให้เรารู้ว่า ลมหายใจกับร่างกายและจิตใจ มันเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก ลมหายใจเป็นเหมือนตัวกลาง ที่คอยรับรู้และส่งต่อความรู้สึกระหว่างร่างกายและจิตใจ พระพุทธเจ้าท่านถึงได้บอกว่าลมหายใจ คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการฝึกฝนจิตใจ เพราะมันเป็นสิ่งที่อยู่กับเราตลอดเวลา เราสามารถใช้ลมหายใจเป็นจุดเริ่มต้นในการฝึกสติฝึกสมาธิ เพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง รู้เท่าทันความคิดอารมณ์และความรู้สึกต่างๆ เมื่อเรารู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้ได้แล้ว เราก็จะไม่ถูกมันครอบงำ เราจะเป็นอิสระจากความทุกข์และความวุ่นวายในใจ นี่แหละคือพลังที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในลมหายใจ พลังแห่งการตื่นรู้ พลังแห่งการเป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวง และพลังนี้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ด้วยการฝึกฝนลมหายใจของตัวเอง แล้วเราจะเริ่มต้นฝึกฝนลมหายใจได้อย่างไร ต้องไปเข้าวัดบวชเป็นพระหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่จำเป็นเลย เราสามารถฝึกฝนลมหายใจได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลาโดยไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมาย เริ่มต้นง่ายๆจากการสังเกตลมหายใจเข้าออกตามความเป็นจริง ไม่ต้องไปบังคับ ไม่ต้องไปกำหนด แค่รับรู้ว่าตอนนี้กำลังหายใจเข้า ตอนนี้กำลังหายใจออก รับรู้ถึงลมที่เคลื่อนผ่านปลายจมูก รับรู้ถึงการขยายและการยุบตัวของหน้าท้อง ทำแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้ว เมื่อเราเริ่มมีสติอยู่กับลมหายใจได้มากขึ้นแล้ว เราจะเริ่มสังเกตเห็นความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจ เหมือนเราเป็นผู้สังเกตการที่คอยเฝ้าดู ความคิดและอารมณ์ที่ผุดขึ้นมา โดยไม่เข้าไปตัดสิน ไม่เข้าไปแทรกแซง แค่รับรู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เหมือนเราดูเมฆที่ลอยผ่านไปในท้องฟ้า เมื่อเราฝึกฝนไปเรื่อยๆ จิตใจของเราก็จะสงบลง ตั้งมั่นและมีพลังมากขึ้น เราจะเริ่มมองเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง โดยไม่ถูกอารมณ์หรือความคิดมาบิดเบือน นี่คือจุดเริ่มต้น ของการเกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งที่แท้จริง ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งที่จะนำพา ให้เราเป็นอิสระจากความทุกข์ และพบกับความสุขที่แท้จริง หลายคนอาจจะสงสัยว่า แค่หายใจเข้าออกมันจะไปเปลี่ยนชีวิตได้จริงเหรอ ฟังดูเหมือนง่ายเกินไปหรือเปล่า จริงๆแล้วมันไม่ง่าย และก็ไม่ยากเกินไป หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ความสม่ำเสมอ และความเพียรในการฝึกฝน เหมือนกับการปลูกต้นไม้ เราต้องหมั่นรดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ ต้นไม้ถึงจะเจริญเติบโตงอกงามออกดอกออกผล การฝึกฝนลมหายใจก็เหมือนกัน เราต้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่องทุกวันวันละเล็กวันละน้อย แล้วผลลัพธ์ที่ได้มันจะค่อยๆปรากฏขึ้นมาเอง อาจจะไม่ใช่เรื่องของปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป และยั่งยืนจากภายในสู่ภายนอก คุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองใจเย็นขึ้นมีความอดทนมากขึ้น ไม่หงุดหงิดง่ายเหมือนเมื่อก่อน สามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตได้ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้นจากเรื่องเล็กๆน้อยๆรอบตัว และที่สำคัญที่สุด คุณจะเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้นเข้าใจชีวิตมากขึ้น และมองเห็นความเชื่อมโยงของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ นี่คือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด ที่คุณจะได้รับจากการฝึกฝนลมหายใจ บางคนอาจจะเคยลองฝึกหายใจมาบ้างแล้ว แต่รู้สึกว่าทำได้ไม่นานก็เบื่อ หรือไม่ก็รู้สึกว่ามันยากเกินไป ทำแล้วไม่เห็นจะรู้สึกอะไร ไม่เห็นจะเปลี่ยนแปลงอะไร ขอให้ลองเปิดใจให้กว้างๆ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินว่ามันไม่ได้ผล เพราะการฝึกฝนจิตใจมันต้องใช้เวลา เหมือนกับการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เช่นการเล่นดนตรี การเล่นกีฬาหรือการเรียนภาษา เราต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอจึงจะเกิดความชำนาญ การฝึกฝนลมหายใจก็เช่นเดียวกัน ให้เริ่มต้นจากการฝึกในรูปแบบที่ง่ายๆก่อน เช่นการนั่งสมาธิวันละ 5-10 นาที หรือการฝึกหายใจระหว่างวันเมื่อรู้สึกตัว เช่นตอนที่กำลังเดิน กำลังทำงานหรือกำลังรออะไรบางอย่าง ให้สังเกตลมหายใจเข้าออกสัก 2-3 ครั้ง แล้วก็กลับไปทำกิจกรรมตามปกติ ทำแบบนี้บ่อยๆ ก็จะช่วยให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น และเมื่อเรามีสติมากขึ้นแล้ว เราก็จะสามารถนำสติไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเรียน การเข้าสังคมหรือการแก้ปัญหาต่างๆ เราก็จะทำได้ดีขึ้น เพราะเรามีจิตใจที่สงบและมีสมาธิ นอกจากนี้การฝึกฝนลมหายใจ ยังส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายของเราอีกด้วย มีงานวิจัยมากมายที่ยืนยันว่า การฝึกหายใจอย่างถูกต้อง สามารถช่วยลดความดันโลหิต ลดความเครียดลดความวิตกกังวล ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้น และช่วยให้นอนหลับได้สนิทมากขึ้น เพราะเมื่อเราหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ ร่างกายของเราจะได้รับออกซิเจนอย่างเต็มที่ ทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเมื่อเรามีสติอยู่กับลมหายใจ จิตใจของเราก็จะสงบไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดมาก ซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพจิตของเราโดยตรง ทำให้เรารู้สึกสดชื่นแจ่มใสและมีพลัง พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับเรื่องราวต่างๆในชีวิต ด้วยความมั่นใจและความเข้มแข็งจากภายใน ดังนั้นการฝึกฝนลมหายใจ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการปฏิบัติธรรมะเพื่อความเป็นอิสระเท่านั้น แต่ยังเป็นการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของเรา ให้แข็งแรงสมดุลควบคู่กันไปอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เพราะเราลงทุนด้วยเวลาเพียงเล็กน้อย แต่ได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กลับคืนมา ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า เรากำลังฝึกฝนลมหายใจได้อย่างถูกต้อง มีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกว่าเรากำลังมาถูกทาง จริงๆ แล้วมันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัว เพราะแต่ละคนก็มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป แต่โดยทั่วไปแล้วเมื่อเราฝึกฝนลมหายใจไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวเอง เช่นรู้สึกว่าจิตใจสงบเยือกเย็นขึ้น มีความอดทนอดกลั้นต่อสิ่งต่างๆ ได้มากขึ้น ไม่ค่อยโกรธหรือหงุดหงิดง่ายเหมือนเมื่อก่อน มีความคิดที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้น สามารถจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำได้นานขึ้น มีความจำที่ดีขึ้นและมีสมาธิ ในการทำสิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้น ที่สำคัญเราจะเริ่มมีความสุข กับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวได้ง่ายขึ้น มีความสุขจากการได้อยู่กับตัวเอง มีความสุขจากการได้ทำในสิ่งที่รัก และมีความสุขจากการได้ช่วยเหลือผู้อื่น นี่คือสัญญาณที่บ่งบอกว่า เรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง เส้นทางแห่งการตื่นรู้ เส้นทางแห่งการเป็นอิสระจากความทุกข์ และพบกับความสุขที่แท้จริง พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบลมหายใจ เหมือนกับเชือกที่ผูกจิตเอาไว้กับกาย ถ้าเราไม่มีสติอยู่กับลมหายใจ จิตของเราก็จะเหมือนกับลิง ที่กระโดดโลดเต้นไปมาตามอารมณ์และความคิดต่างๆ ทำให้เราไม่สามารถควบคุมจิตใจของตัวเองได้ แต่ถ้าเรามีสติอยู่กับลมหายใจ ก็เหมือนกับเราผูกเชือกเอาไว้กับลิง ทำให้ลิงไม่สามารถวิ่งหนีไปไหนได้ จิตของเราก็จะค่อยๆสงบและตั้งมั่นขึ้น เมื่อจิตสงบตั้งมั่นแล้ว เราก็จะสามารถใช้จิตนั้น ในการพิจารณาสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง โดยไม่ถูกอารมณ์หรือความคิดมาครอบงำ ทำให้เราเกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งรู้แจ้งเห็นจริง ในธรรมชาติของทุกสิ่งทุกอย่าง และสามารถดับทุกข์ได้ในที่สุด นี่คือพลังลึกลับที่แท้จริงมันซ่อนอยู่ในลมหายใจ พลังแห่งสติ พลังแห่งความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง พลังแห่งการเป็นอิสระ ซึ่งเป็นพลังที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ด้วยการฝึกฝนลมหายใจของตัวเอง ดังนั้นอย่ามองข้ามพลังของลมหายใจ ลมหายใจ ไม่ใช่แค่เรื่องของการหายใจเข้าออกเท่านั้น แต่ลมหายใจคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ในการพัฒนาตนเอง ในการเข้าถึงศักยภาพที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์ ในการค้นพบความสุขที่แท้จริง และในการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น เริ่มต้นฝึกฝนลมหายใจตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณ จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เหมือนกับว่าคุณได้ปลดล็อกพลังลึกลับที่ซ่อนอยู่ภายในตัวออกมา และทำให้ชีวิตของคุณพัฒนาอย่างมากไปสู่สิ่งที่ดีกว่า อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ลองเริ่มต้นด้วยการหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆสัก3 ครั้งตอนนี้เลย แล้วคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างได้ทันที ถึงความสงบความผ่อนคลายที่เกิดขึ้นภายในใจ นี่คือก้าวแรกของการเดินทาง สู่การค้นพบพลังลึกลับที่ซ่อนอยู่ในลมหายใจของคุณเอง ขอให้ทุกคนโชคดี และมีความสุขกับการเดินทางในครั้งนี้ การเดินทางที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล ด้วยพลังแห่งลมหายใจที่พระพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบ มาถึงตรงนี้ หลายคนคงอยากจะเริ่มต้นฝึกฝนลมหายใจกันแล้ว แต่ก็อาจจะยังไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นอย่างไร จะทำได้จริงหรือเปล่า ไม่ต้องกังวล วันนี้เรามีเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะช่วยให้การฝึกฝนลมหายใจ เป็นเรื่องง่ายและสนุกสำหรับทุกคน เริ่มต้นจากการหาสถานที่ที่เงียบสงบ อาจจะเป็นมุมเล็กๆในบ้าน ในสวนหรือที่ไหนก็ได้ ที่คุณรู้สึกผ่อนคลายและปลอดภัย จากนั้นนั่งในท่าที่สบาย จะนั่งขัดสมาธิบนพื้น หรือนั่งบนเก้าอี้ก็ได้ ขอแค่ให้หลังตรงแต่ไม่เกร็งหลับตาเบาๆ หรือถ้าใครไม่ถนัดจะลืมตามองไปที่จุดใดจุดหนึ่งก็ได้ จากนั้นให้เริ่มต้นสังเกตลมหายใจเข้าออกตามธรรมชาติ ไม่ต้องไปบังคับ ไม่ต้องไปพยายาม หายใจให้ลึกขึ้นหรือช้าลง แค่รับรู้ถึงลมที่เคลื่อนผ่านปลายจมูก รับรู้ถึงการขยายตัวและการยุบตัวของหน้าท้อง ทำแค่นี้ก็พอ ถ้าในระหว่างที่ฝึกฝน เกิดมีความคิดหรือความรู้สึกต่างๆผุดขึ้นมาในใจ ก็ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องไปหงุดหงิด ไม่ต้องไปต่อต้านแค่รับรู้ว่ามันเกิดขึ้น แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนกับเราดูเมฆที่ลอยผ่านไปบนท้องฟ้า แล้วก็กลับมาสนใจที่ลมหายใจของเราต่อ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆวันละเล็กวันละน้อย อาจจะเริ่มต้นแค่5 นาที 10 นาที แล้วค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้นตามความเหมาะสม ขอแค่ให้ทำอย่างสม่ำเสมอทุกวัน แล้วคุณจะค่อยๆเห็นความเปลี่ยนแปลง ที่เกิดขึ้นในตัวเองทั้งทางร่างกายและจิตใจอย่างแน่นอน และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมที่จะฝึกฝนด้วยความเมตตาและความกรุณาต่อตัวเอง ไม่ต้องไปกดดันหรือคาดหวัง ว่าจะต้องเห็นผลเร็วๆ หรือจะต้องเก่งเหมือนใครๆ แค่ทำไปด้วยความสบายๆ ด้วยความผ่อนคลาย แล้วผลลัพธ์ที่ดีมันจะตามมาเอง สรุปหัวใจสำคัญ ของการค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่ในลมหายใจ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ลมหายใจคือกุญแจสำคัญที่เชื่อมระหว่างกายและจิต เป็นเครื่องมือในการฝึกสติ และพัฒนาความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง การมีสติอยู่กับลมหายใจ ช่วยให้จิตสงบตั้งมั่น และไม่ถูกความคิดอารมณ์ครอบงำ เมื่อจิตสงบจะเกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมชาติของทุกสิ่ง และนำไปสู่การดับทุกข์ การฝึกฝนลมหายใจทำได้ง่ายๆทุกที่ทุกเวลา แค่สังเกตลมหายใจเข้าออกตามจริง ผลลัพธ์ของการฝึกฝนลมหายใจ คือชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิต และความสัมพันธ์กับผู้อื่น เริ่มต้นฝึกฝนลมหายใจตั้งแต่วันนี้ เพื่อค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ และพบกับชีวิตที่พัฒนาไปอย่างมาก ลองฝึกการมีสติอยู่กับลมหายใจตามที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ แล้วมาแบ่งปันประสบการณ์ของคุณให้เพื่อนๆได้ฟัง คอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้กันว่า หลังจากที่ได้ลองฝึกฝนแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในชีวิตบ้าง มาร่วมกันสร้างสรรค์ สังคมแห่งการแบ่งปันและการเรียนรู้ไปด้วยกัน ขอให้ลมหายใจของทุกท่านนำพาไปสู่ชีวิตที่สงบเย็น ชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งและความสงบอย่างแท้จริง